อุ้ยมาแล้ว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 ครับมาแล้วครับอืม เปิดก่อนนะครับเดี๋ยวขอเปิดแป๊บหนึ่งครับผมเปิดเปิดเปิด เปิดแล้วโอ้ย แม่ลอยกินไปนิดนึงครับ ก็มากินใหม่ครับ เลย อืม อร่อยมากเลย นี่ครับเป็น pizza ครับ มาจากบิ๊กซีนะครับผมซื้อมา นี่ครับไอมี อะไรพวกนี้ครับ ก็มี pizza ครับ อืม อร่อยมาก อืออือ ถ่ายลงได้ก่อน แป๊บเดียวครับถ่ายลงได้บ้าง โอเคครับได้แล้วครับ เดี๋ยว ก็สำหรับคลิปนี้ครับก็มีเรื่องครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย